ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เออหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวนะ หุ้นเอราวัณเนี่ยที่คุณกรภัทรเคยติดตามนะคะไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ
ครับ จริงๆท่องเที่ยวเนี่ยก็ ช่วงปลายปีเนี่ยโดนมรสุมนะ
ค่ะ
เรื่องเป็นเมืองการเที่ยวที่ไม่ดีแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยก็เป็นช่วงนึงที่เราเริ่มมาแนะนำหุ้นท่องเที่ยวอีกรอบหนึ่งนะครับ เอ โอ ที มิ้นท์เอราวัณ หลักๆก็เราเก็งว่าจะมีการ ต่อนะครับในเรื่องตัววีซ่านะครับยี่สิบเอ็ดประเทศนะครับซึ่งล่าสุดก็เกิดขึ้นแล้วนะครับฉะนั้นหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยภาพระยะกลางระยะยาวถือว่าจะน่าจะเริ่มสนใจมากขึ้นนะครับ ตัวมิ้นท์เองเนี่ยคิดว่ามันแหลกมานานก็น่าจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมารอบใหม่ก็ดูแนวต้านมาแถวสามสิบเจ็ดก่อนนะครับแล้วก็แนวต้านสามสิบแปดบาทส่วนเอราวัณก็ออกข้างมานานพี่ม่อนนะครับก็อยู่กรอบแนวรับตรงฐานมั่นเลยสี่บาทสี่สิบต้านบนก็สี่บาทหกสิบนะครับกรอบนี้ก็รอลุ้นการ
ค่ะ
break out ขึ้นมานะครับส่วน เอ โอ ที เองก็ เป็นการ sideway up ขึ้นมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นท่องเที่ยวเนี่ย
ราคาพรุ่งนี้ อืม
ท่องเที่ยวถือว่าค่อนข้างค่อนข้างน่าจะดูมี มีประเด็นมากขึ้นนะครับจากประเด็นดังกล่าวนะครับก็ค่อยๆดูไปครับผมยังเป็นหุ้นพื้นฐานดีที่น่าลงทุนอยู่ครับ
ค่ะ พรุ่งนี้เอที่จะมีการแตกพาการเคลื่อนไหวหุ้นตรงนี้ต้องเกาะติดเรื่องราวแบบไหนคะ
จริงๆการ split par ไม่ได้มีผลในเรื่องตัวพื้นฐานใดๆเลยต้องบอกนิดนึงนะครับแต่ว่าในเรื่องสุขภาพคล่องเนี่ยถือว่า
ใช่
มีผลเยอะนะครับเพราะว่าคล่องจะเยอะขึ้นนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นหุ้นที่ split par แล้วก็ outperform ดีนะครับหลายๆตัวเหมือนกันนะครับเช่นตัว ทัสโก้นะครับหรือว่าตัว จี แอล ใช่ไหมครับ หรือตัวหุ้นอื่นๆในอดีตนะครับแต่ก็มีบางตัวเหมือนกันที่ split par แล้ว โมเมนตัมของ cycle ธุรกิจมันยังไม่ได้อยู่ในขาขึ้นใหญ่สักทีก็อย่างเช่นตัวบ้านปูนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าการ split par เนี่ยไม่ได้บอกเลยว่าหุ้นจะขึ้นหรือลงแต่ว่า ถ้าหุ้นตัวนั้นอยู่ในอุตสาหกรรมที่เติบโตก็มีโอกาสที่จะขับเคลื่อนได้ซึ่ง เอ โอ ที ผมคิดว่าระยะกลางยาว การเที่ยวไทยยังเป็นจุดที่น่าสนใจและก็ดึงดูดนะครับโดยเฉพาะภาพของนักท่องเที่ยวรัสเซียนะครับสหรัฐหรือแม้แต่ยุโรปเองเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาไทยมากขึ้นก็ชดเชยผลกระทบของตัว นักท่องเที่ยวจีนได้มากพอสมควรทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสในการลงทุนของคุณแล้วกันนะครับ
ถ้า เอ ที ในวันพรุ่งนี้มีการ split par แตกพาและสภาพคล่องการเข้าไปเทรดตรงนี้จะต้องเป็นลักษณะไหนคะ
ก็จริงๆผมว่ามันอยู่ในเทรนขาขึ้นนะพี่ม่อนนะครับคือถ้าเราดูดูราคาหุ้นวันนี้เนี่ยก็ แนวต้านมันก็เบรกแล้วอะนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ วันพรุ่งนี้ก็แนวต้านก็บริเวณสี่ร้อยสามสิบถูกไหมครับตัวตัวแนวต้านเดิมนะครับ
สี่สิบสามบาท
ใช่ครับก็มีมี upside อยู่นะครับเพราะฉะนั้นมัน
คนที่มีหุ้นตัวนี้แล้วต้องทำยังไง ถ้าเจอเหตุการณ์แบบว่า split par แล้ววิ่งขึ้น
ไม่ได้มีไม่ได้มีผลนะครับคือต้องถามนักลงทุนว่าคุณเป็นคนเล่นรอบเก็งกำไร หรือว่าคุณซื้อเพื่อการลงทุน อันนี้แต่คุณไม่เหมือนกันต้องพูดตรงๆนะครับ ก็ถ้าเป็นลักษณะการซื้อลงทุนก็เอ่อว่ากล้องที่เพิ่มขึ้นก็อาจจะทำให้เรามีจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็นักเก็งกำไรเข้ามามากขึ้น ภายใต้ภาพของตัวการท่องเที่ยวที่มันดู มีภาพเชิงบวกมากขึ้นนะครับ สำหรับตัวท่าอากาศยานก็หุ้นก็ได้เป็นภาพของการ sideway ถึง sideway up ระยะกลางยาวนะครับผมคิดว่า
คือพื้นฐาน
เอโอ ที ในเชิงพื้นฐานนี้เนี่ยนะครับในเวลาตัวเลขเดิมผมจำตัวเลข แน่นอนไม่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวผมขอดูตัวเลขนิดหนึ่งนะครับแปลของโนมูระเนี่ยให้ไว้ประมาณสัก สี่ร้อยสี่สิบ ไม่แน่ใจว่ามีการ ปรับประมาณการขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับตัวหุ้น
ถ้าสี่ร้อยสี่สิบ เทียบกับพาก็ที่สี่สิบสี่บาทพาหนึ่งบาท
ใช่ครับก็ upside อย่างนี้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อื
นะครับโดยโดยประมาณครับก็เขาปรับขึ้นมาแล้วนะครับเป็น
ม ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบสี่ นะครับแต่เดิม สี่ร้อยสี่สิบ ปรับเป็น สี่ร้อยห้าสิบสี่
โอ้เหรอโอ้ก็เท่ากับสี่สิบห้าบาท
นะครับ แล้วผมมาดู โนมูระเป็น เป็น top rank ด้วยนะครับที่ call หุ้นตัวนี้ให้ return สูงสุดในปีที่ผ่านมานะครับ
โอ้ เอทีสุดสุดเลยนะถ้าใครมี
ครับผม ครับ ชื่อเขาคือคุณอามัดนะครับแม็กเฟอร์
ใครใคร
นะครับ เป็น regional ครับนักวิเคราะห์ที่เป็น regional ของโนมูระ
ของโนมุระเหรอคุณอมัด
ใช่ครับโนมูระต่างประเทศครับ
อ๋อ
ครับผม
อ่ะ
ก็น่าจะสบายใจกันนะ เอ โอ ที เพราะตอนที่ลงมาเยอะมีคนถามเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะมันน่าซื้อไหมนะครับลงมาสามร้อยหกสิบ สามร้อยแปดสิบเราก็แนะนำซื้อนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับผม ครับ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคมาดูหุ้นที่เราดูกันบ้างดีกว่าพี่อ้น นะครับตัวหุ้น เบสเทอร์กรีนนะครับถ้าดูภาพในเทคนิควันนี้เป็นสัญญาณ buy แท่งแรกนะครับขึ้นมา แล้วก็ปัจจัยหนุนเป็นเรื่องตัวเขาได้ บี โอ ไอ นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิทธิทำภาษีนะครับจะสร้าง benefit ให้กับตัว งบการเงินของตัว Better Green ในช่วงถัดไปนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มี catalyst บวกเข้ามานะครับคนที่เล่นตัว Better Green อยู่นะครับในช่วงหลังๆเนี่ยติดอัดนิดนึงเพราะหุ้นมันเคยวิ่งเร็วๆแล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยมันเริ่มมีภาพการพักตัวนะครับก็รอในเรื่องตัวภาพพื้นฐานเป็นหลักเลยนะครับตรงนี้ผมคิดว่าเป็นจุดสตาร์ทที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าการลงทุนหรือว่าการเก็งกำไรดูแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับก็ดูแนวต้าน สองจุดสองแปด ก่อนนะครับแล้วก็แนวต้านไปสองบาทสี่สิบแนวรับ สองบาทสิบสองไม่ควรจะหลุดนะครับการ sideway up ขึ้นมารอบนี้สำหรับตัว Better World Green นะครับ อีกตัวหนึ่งที่คุยกันไปเมื่อวานนะครับวันนี้เป็นแท่งพักซึ่งผมคิดว่าเป็นพันพักค่อนข้างดี ก็คือตัวนัมยงเทอร์มินอลนะครับ ตัวนัมยงเองเนี่ย สิบห้าบาทสี่สิบเป็นที่พักนะครับก็อย่างที่ผมเคยได้ดูไปว่าการพักลงมาเนี่ยไม่ควรหลุดสิบห้าบาทนะครับเพื่อที่จะเป็นภาพของการ sideway ขึ้นไปที่สิบหกบาทกับสิบหกบาทห้าสิบก็เป็นหุ้นที่ยังคงน่าสนใจนะครับสำหรับการลงทุนอยู่สำหรับตัวนัมยงที่ปันผลก็ถือว่าค่อนข้างสูงกลับมาที่ธีมปิโตรเคมี นะครับ ไอ วี แอล นะครับ ปตท จี ซี ถือว่า outperform นะครับมันเป็นภาพค่อนข้างดี ไอ วี แอล กำลังส่งสัญญาณของการจะเบรกขึ้นไปรอบใหม่นะครับก็จะมีแนวต้านที่ สามสิบเจ็ด กับ สามสิบเจ็ดจุดห้า ก่อนครับแนวรับหลักที่ สามสิบห้า บาทเหมือนเดิม ส่วนตัวปตท จี ซี ตัวนี้คือ เอ่อ sideway ขึ้นมาต่อเนื่องแล้ววันนี้เบรกด้วยนะครับพี่มอนเบรก เจ็ดสิบจุดสองห้า ขึ้นมานะครับผมมาดูแฟร์ของตัวโนมูระนะครับล่าสุดของตัว ปตท จี ซี เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีการ เอ่อ up target ขึ้นมานิดนึงนะครับในส่วนตัวกลุ่ม
ค่ะ
ปิโตรเคมของเรานะครับก็ มูลค่าพื้นฐานอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม บาทนะครับ
เจ็ดสิบสามบาท
ก็มีโอกาส อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่ขึ้นไป ตรงนั้นได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ไอ อาร์ พี ซี อาจจะดูเหนื่อยๆนิดนึงนะครับแต่ยังเป็นการพักแล้วก็ยก low ขึ้นมา ห้าจุดสองห้า ยังคงดูแนวต้านที่ ห้าบาทสี่สิบ อยู่ เบรกได้ผมคิดว่าน่าสนใจมากสำหรับ ไอ อาร์ พี ซี นะครับที่จริงผมคิดว่าทีม Big Cap ของเราปีนี้น่าจะ ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับกับที่ประเมินพอสมควรเพราะว่าผมไปดู sector หลักเนี่ย sector ที่เขา form SET นะครับเซ็ตขึ้นมาแล้วประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือปิโตรเคมีเลยขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมี ไอ ซี ที ที่เซอร์ไพรส์นะครับขึ้นมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ วันนี้ขึ้นแรงมากนะครับ ไอ ซี ที นะครับตัวแบงก์เองเนี่ยเท่าตลาดนะครับขึ้นมาไม่เยอะ Energy ที่ผมบอกเคยบอกไปปิโตรเลียมขั้นต้นเนี่ยปตทสผพวกบ้านปูเนี่ย จะเริ่มพักตัวก็ขึ้นมาน้อยกว่าตลาดนะครับขึ้นมา สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรวมก็ ตลาดรอบนี้ถ้าดู Big Cap ผมคิดว่า ตัวปิโตรเคมีนี่แหละเป็นตัวชูโรงนะครับระยะระยะยาวค่อนข้างดีก็ค่อยๆดูเมื่อวานเหมือนจะมีคนถาม พี เอส ที ซี มั้งใช่ไหมพี่ม่อน
อะไรนะคะ
มีคนพิมพ์ พี เอส ที ซี ใช่ไหมครับเพราะว่ามีคนถามเข้ามา
ค่ะค่ะ
เออผมตอบนิดนึงก็คือมันก็เริ่ม sideway ขึ้นมารอบใหม่นะครับก็ดูแนวต้านสั้นๆ เอ่อแปดสิบสองสตางค์ก่อนนะครับผ่านได้ก็แปดสิบห้าแนวรับหลักก็ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับเหมือนเดิม ครับ
อืมหุ้นหลักที่คุณกรภัทรแนะนำเนาะอืม
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็
เออมันมีตัวหนึ่งที่ที่ผมไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะว่า แม็กยีน
ค่ะ อ๋อเอ็ม
นะครับ
ซี ใช่ไหมคะ
ใช่ตัวนี้ที่ cover พร้อมกับตัวสาลี่แล้วก็ตัว นำยงเลยครับก็ sideway ขึ้นมาคือวันนี้ตัวแม็กยีนเนี่ยมัน เอ่อแฟร์เราอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับตัวแม็กยีนเนี่ย วันนี้เขามีการประกาศตั้งบริษัทย่อยนะครับ ตัว บริษัท Aromatic Active นะครับซึ่ง Max Group เนี่ยถืออยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็พยายามที่จะสร้าง ฐานรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจาก Product ที่มี Margin สูงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพวก Product ประเภท non apparel เนี่ยนะครับจะเป็นพวกสินค้าที่มี margin สูงกว่าพวก apparel ทั่วไปนะครับแล้วก็สัดส่วน รายได้ตรงนี้คิดว่ามันเป็นพวกผลิตภัณฑ์ประเภทเครื่องหอมนะครับที่อยู่ในเทรนด์ของตลาดอยู่พอสมควรก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสสร้างผลตอบแทนระยะกลางระยะยาวที่ค่อนข้างดีตัวนี้ก็เป็นตัว Product ที่เข้ามาช่วยต่อยอดจากธุรกิจ ยีนนะครับพวกเสื้อผ้าดั้งเดิมนั่นแหละนะครับสำหรับตัว แม็กที่ตั้งขึ้นมานะครับซึ่งก็เป็นเทรนด์การ sideway ถึง sideway up นะครับจริงๆนี้ก็นอกจากที่เราแนะนำก็จะมีมีคุณปรินมั้งนะครับที่แนะนำต่อเนื่องครับ สำหรับตัวแม็กครับ
ค่ะ อ่ะ
ครับผม
ต่อไปซีรีส์
กลับมาที่ภาพตลาดนะพี่ม่อนก็
S ค่ะ ค่ะใช่
มันเป็น sideway up นะครับสิ่งที่เราคุยกันก็คือมันมันมีความผันผวนบ้างระหว่างทางเมื่อวานที่คือหลายคนกังวลเยอะเอ๊ะตลาดมันจะปรับฐานหรือเปล่าวันนี้ก็เห็นข้อดีคือทะลุ high ของสองวันก่อนหน้านะครับการก้าวข้ามหนึ่งห้าเก้าสามขึ้นไป นะครับที่หนึ่งห้าเก้าสี่จุดหกเนี่ย แม้จะปิดนะครับที่หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าแปดเก้าก็ตามนะครับยังเป็นสัญญาณเชิงบวกอยู่นะครับแล้วก็เซ็ตเป็นโอกาสที่จะทดสอบที่แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อย วันที่นี้แนวต้านก็คือหนึ่งห้าเก้าเจ็ดนะครับกับ หนึ่งพันหกร้อย แนวรับจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ครับ
อืมหนึ่งห้าเก้าเจ็ดต้านใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็รับเท่าไหร่นะ <laughs> พี่จำไม่ได้
หนึ่งห้าแปดศูนย์นะทุกคน
โอเคอ่าได้มันยังยังเหนือเหนืออยู่เนาะ
ครับ ครับส่วน
ค่ะส่วน ซีรีส์ S ค่ะ
ซี ดี เอส เนี่ยต้องบอกว่าเขาเล่นตาม pattern พอสมควรคือพยายามรักษา sentiment ขาขึ้นก็ คือมันลงมาที่เก้าแปดห้าซึ่งเป็นจุดที่ผมว่าเป็นแนวรับที่มีนัยยะนะครับถ้าหลุดคนที่เล่น long เนี่ยต้อง stop อ่า เขาเรียกอะไรล็อก profit หน้า long กันหมดเลยนะครับแต่ว่าคือลงมาที่เก้าแปดห้าแล้วดีดขึ้นเลยนะครับแล้วฟื้นตัวขึ้นมาไปที่เก้าเก้าเจ็ดด้วยแต่วันนี้ปิดที่เก้าเก้าสี่จุดเจ็ดก็เหมือนเดิมนะครับภาพแบบนี้นะครับถ้าจะเล่นรอบกันก็ ชนพันนะครับอาจจะ take profit ได้นะครับส่วนจุดที่คนอยากเล่นเทรนด์นะครับคือบอกว่าเอ๊ะถ้ามันหลุดตรงไหนที่ผมควรจะต้องล็อก profit ออกมานะครับก็ให้ดูที่ เก้าเก้าสองจุดห้านะครับ เก้าสองจุดห้าถ้าหลุดต้องล็อกหน้า long ครับ
อืมต้องออกมาเนาะ
ใช่ครับผมก็จะเป็นจุดล็อกไปนะครับหรือจะไปเล่นเทรดข้างบน
ได้นะ ส่วน ค่ะส่วนทองคำละ
ส่วนทองคำก็เราเป็น long มาเรื่อยๆก็คือตอนนี้คือเบรก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสองแล้วนะครับกรอบนี้เนี่ยทองคำมีโอกาสขึ้นไปที่หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับถือต่อเลยนะครับหนึ่งสองห้าศูนย์คน trading long มา ก็ถือว่าได้รอบใหญ่รอบหนึ่งแล้วแต่ว่าจุดในการล็อกของเราคือหนึ่งสองสองแปดต้องไม่หลุดครับถ้าหลุดเราล็อกหน้า long ครับ
อืมหากเกิดอะไรขึ้นเนาะต้องดูที่หนึ่งสองสองแปดนะฮะ
ครับผม
อ่าได้ได้ค่ะคุณกรภัทรขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะข้อมูล